มาดูเรื่องการฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนกันบ้างครับทางด้านของผู้อำนวยการโรงเรียนสฤษดิเดชจันทบุรีครับบอกว่าผู้ปกครองเนี่ยสมัครใจให้บุตรหลานมาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ถึง 1,700 คนนะครับจาก 3,000 คนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่พร้อมกับจัดการเรียนการสอนทั้งแบบออนไลน์แล้วก็ onsite hybrid learning ครับ ว่าที่ร้อยโทกำพลผลพฤกษาผู้อำนวยการโรงเรียนสฤษดิเดชจันทบุรีครับ ได้พูดถึงการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้กับเด็กนักเรียนว่าทางโรงเรียนเนี่ยมีนักเรียนมากกว่า 3,000 คนนะครับขณะที่ได้ทำการสำรวจความคิดเห็นของผู้ปกครอง ที่สมัครใจให้บุตรหลานมารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 นะครับถึง 1,700 คน แล้วก็เริ่มทยอยฉีดวัคซีนไปเรียบร้อยแล้วนะครับได้รับการสนับสนุนจากทางโรงพยาบาลพระปกเกล้าที่จัดเจ้าหน้าที่แล้วก็นำวัคซีนมาให้บริการฉีดวัคซีนที่โรงเรียนสฤษดิเดชจันทบุรีครับไปฟังท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสฤษดิเดชจันทบุรีครับ
สำหรับโรงเรียนสฤษดิเดชก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางโรงพยาบาลพระปกเกล้านะครับที่มาดำเนินการให้นะครับ โดยนำวัคซีนเนี่ยมาฉีด มาจัดศูนย์ฉีดภายในโรงเรียนเลยนะครับก็ถือว่าให้บริการถึงที่ครับ แล้วตอนนี้จำนวนนักเรียนของโรงเรียนสฤษดิเดชที่มีจำนวนนักเรียน 3,000 คนเศษเนี่ยนะครับ จากการสำรวจผู้ปกครองนะครับซึ่งเราก็ ให้ผู้ปกครองเนี่ยนะครับสมัครใจในการที่จะเข้ารับวัคซีนก็มีจำนวนของผู้ปกครองที่เข้ารับประสงค์จะรับวัคซีนเนี่ยประมาณ 1,700 คนครับ ก็ถือว่ากว่า 50% นะฮะที่ สนใจให้บุตรหลานได้รับวัคซีนครับ
ทางด้านของการจัดการเรียนการสอนครับทางโรงเรียนเองเนี่ยได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการป้องกันโรคติดต่อจังหวัดจันทบุรีให้สามารถเปิดเรียน onsite ได้ครับโดยเปิดแบบ mini onsite hybrid learning ซึ่งก็จะมีนักเรียนเข้าเรียนในห้องเรียนได้ประมาณ 30% จากนักเรียนทั้งหมด และก็ได้ทำการสอนแบบออนไลน์ควบคู่กันไปด้วยครับซึ่งนักเรียนและก็ครูเนี่ยสามารถโต้ตอบกันได้เสมือนอยู่ในห้องเรียน แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าผลสัมฤทธิ์ในการเรียนเนี่ยแตกต่างกันไปบ้างนะครับตามความพร้อมและก็ความสนใจของตัวนักเรียนเอง ในส่วนของการเปิดภาคเรียนที่ 1 ในปีการศึกษา 2565 นะครับที่จะ มีขึ้นในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ทางโรงเรียนก็ได้เปิดรับสมัครนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในโปรแกรมวิทย์คณิตเข้มข้นแล้วก็มีโปรแกรม English โปรแกรมครับไปแล้วนะเปิดไปแล้วนะครับส่วนหลักสูตรปกติเนี่ยจะเปิดรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในวันที่ 23 ถึง 27 กุมภาพันธ์นี้นะครับด้วยวิธีการจับฉลากเนื่องจากมีนักเรียนให้ความสนใจเรียนเนี่ยเป็นจำนวนมากโดยปีนี้สามารถ รับนักเรียนได้เพียง 280 คนเท่านั้นครับแล้วก็จะเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้ทั้งหมดหรือไม่เนี่ยต้องพิจารณาสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในจังหวัดเป็นหลักครับ